สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พี่จะมาทำซุปไข่เจียว ซุปไข่เจียวแปลว่าซุปไข่ลุยทึ่ง ค่ะ เราก็เอาไข่มาทอดนะคะพี่น้องนี่ มาเลยแข็งๆอันนิดเนาะ เราเอาไข่มา ทอดก่อนนะพี่น้องนะ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะ แต่น้ำมันนี้เราก็ของออกพิษนะพี่น้องอันนี้ พอเทียมคั่ว เอาน้ำมันออกไปนิดเนาะ ไข่ของเราไข่ หนุ่ยทึงของเราจะได้ ไม่มันเกินไปลองมันออกก่อน เอามันออกนิด เนื้อว่าแค่นี้นะพี่น้อง ซุปไข่ ถึงใส่น้ำลงไปนะพี่น้องใส่น้ำลงไป อ่านี่ ทำซุปไข่วันนี้เนาะ ซุปไข่ อาหารธรรมดาเนาะ เราให้มันปรุงก่อน ให้ปรุงก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราโรยด้วยว่าเทียมคั่ว ถึงเอ่อน้ำถึงเดือดแล้วนะพี่น้องนะนี่ประมาณนี้เนาะ น้ำถึงเดือดแล้วถึงแล้วก็ใส่ รสดีมาเลของเรานะ ต้องใส่มากมาเป็นความเข้มประมาณนี้เนาะ นี่ สุกแล้ว หน่วยถึงทุกแล้วนะคะพี่น้อง ซุปไข่ เราปิดแก๊สเลยพี่น้อง ปิดแก๊สแต่ถึงเราเทใส่ถ้วย คนนึงอะนะคนนึงใส่ไข่ตองน้อย ใส่ไข่ตองน้อยนะพี่น้อง มันก็ โรยเลยพอเทียมคั่วนี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปเรียกแขกๆเนาะ เอ่อซุปไข่ซุปแล้วนะพี่น้องถึงแต่เราโรยด้วย โรยด้วยใบหอมเนาะ นี่ค่ะได้แล้วซุปไข่ของเรา อาหารง่ายๆนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆซุปไข่ทอด อาหารง่ายๆมื้อเที่ยงนะ โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ Quen Quen Malaysia คนไทยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih คำเสีย